ตอนนี้ไลน์เวอร์ชันใหม่นะครับเขาสามารถให้เราใช้งาน ไลน์บัญชีเดียวกันในหลายอุปกรณ์ได้เลยครับ โดยไม่สนนะครับว่าอุปกรณ์ในเครื่องของคุณจะเป็นอะไรนะครับ จะเป็นแท็บเล็ต iPad มือถือ Android กับมือถือ Apple อย่างนี้ครับ ก็สามารถใช้งานแบบไลน์บัญชีเดียวกันได้ในหลายอุปกรณ์ละ โดยวิธีการจะเป็นยังไงนะครับไปรับชมในคลิปนี้กันได้เลยครับ
Stampede!
และอย่างแรกที่อยากให้ทำนะครับคือการอัปเดตแอปเวอร์ชัน ไลน์ นะครับให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถ้าใครที่มันขึ้นคำว่าอัปเดตให้กดอัปเดตไปได้เลยนะ ก็ถ้า iPhone ก็เข้าที่ App Store นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของมือถือ Android เข้าที่ Play Store ได้เลยครับ ถ้าเป็นมือถือ Android เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ ในส่วนของเครื่องสำรองของเรานะครับ ถ้าต้องการใช้งาน ไลน์ นะครับ ก็กดไปที่แอป ไลน์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เลือกคำว่าเครื่องนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะ แล้วก็จากนั้นนะครับ กดคำว่าตกลงครับ เขาก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้เรานะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ไลน์ที่เครื่องหลักของเรานะครับ มาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ โดยวิธีการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เข้าไปที่หน้าหลักเป็นอย่างแรกเลยนะครับ เราจะเห็นตรงช่องแถบค้นหานะครับ จะมีตัวรูปการสแกน คิว อาร์ Code อยู่ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นำเครื่องหลักของเรานะครับ มาสแกนที่เครื่องสำรองของเรานะ นี่ครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นข้อความมาว่าต้องการเข้าสู่ระบบหรือไม่นะครับ ถ้าต้องการก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ที่เครื่องสำรองของเราครับ เขาจะขึ้นรหัสมาให้เรากดยืนยันนะครับ ก็ใส่รหัสยืนยันนะครับ ที่เครื่องใหม่ได้เลยครับ แล้วก็กดติ๊กถูกด้านล่างนะครับ ว่าข้าพเจ้ากำลังดำเนินการเข้าสู่ระบบ ไลน์ นะครับ ที่เครื่องสำรองอีกเครื่องหนึ่ง ก็กดคำว่ายืนยันข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ ครับเขาทำการซิงค์ข้อมูลนะครับ ที่เครื่องสำรองนะ เมื่อทำการซิงค์ข้อมูลสำเร็จนะครับ ให้กดคำว่าเปิดการตั้งค่าเข้าไปนะครับ เขามีการขออนุญาตอะไรก็กดอนุญาตให้เขาได้เลยนะครับ ไลน์ เป็นแอปที่ไว้ใจได้ครับ เมื่อเขาทำการซิงค์ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ครับผมโปรไฟล์ก็เป็นโปรไฟล์เดียวกันนะครับ พวกแชทต่างๆนะครับ ก็เข้ามาให้ครบเนาะ ครับผม พวกเพื่อนพวกกลุ่มอะไรก็อยู่ครบปกติเลย ในไลน์เครื่องสำรองนะครับ เราสามารถแอดเพื่อนนะครับ สามารถคุยงานต่างๆได้อย่างปกติเลยครับ มีพวก ไลน์ Woom และ Today เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เครื่องสำรองจะไม่มีนะครับ คือตัว Wallet ครับ ใครที่ผูกกระเป๋าตังค์นะครับไว้กับ ไลน์ นะครับ หรือมีสินเชื่อ ไลน์ นะ ก็จะสามารถใช้งานได้ในเครื่องหลักเท่านั้นนะครับ ในไลน์เครื่องสำรองก็จะไม่สามารถใช้งานมันได้นะ โอเคครับ วิธีการก็น่าจะประมาณนี้ครับ คอนเทนต์ในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนนะครับ แสดงความคิดเห็นให้หน่อยว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ ถ้าใครที่ชอบก็ช่วยแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่อง stampede ด้วยครับ ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ ก็ have a good day people ครับผม บ๊ายบาย